กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย หนึ่งชั่วโมงจะครึ่งแล้วนะคนอีกนี่เกมท้ายแล้วนะ มีใครมาอีกไหมไม่มีเลยเหรอไปสองคนเลยพี่กดไป ไปสองคนก็ได้ เกมท้ายละสองชั่วโมงครึ่งพอดีนะ เฮ้ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
นอยอาเห็นแรงตัวเองเปรียบเทียบกับพี่เหมือนฟ้ากับพื้นดิน ห้าสิบห้า
Oh no, not this place again.
มันฟ้ากับพื้นดินคืออะไร สวัสดีครับพี่ตูนตูนมาแล้วเหรอพี่ตูนไปไหนมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่ตูนไปไหนมาพี่ตูน
What a view! I wish I could freeze time!
สวัสดีครับทุกคน แบกผมด้วยนะพี่ แบกผมด้วยนะ ว้า โคตรเยอะตรงนี้คนเยอะจัดอ่ะ คนเยอะจัดอ่ะ
เตรียมตัว ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
ว้าคนเยอะเกินยิงไม่ทันนะโหล ยิงไม่ทัน อยู่ตรงบ้านเขียวอีกตัวนึงครับ โหโคตรเยอะ ปืนยิงไม่ทันนะเนี่ย
Double kill. Triple kill.
พี่ยิงใครอ่ะ
Quadra kill.
คนเยอะมากนะทุกคน
Dominating.
เฮ้ย วี เอส ไป ได้ วี เอส แล้วทุกคน ไม่มีปัญหาครับ วี เอส จังหวะนี้ รัวได้ใจ อะไรอะคำอะไรพี่ คำอะไรพี่เจ้าหญิงคำอะไรอะ ไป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 หาคนยิงดีกว่าเหลือสามสิบแปดแล้วเนี่ย จะหมดแล้วคนแป๊บเดียวนะเฮ้ยเจอแล้ว อยู่ตรงอยู่กับพี่เบอร์สองอ่ะ อ่าพี่เบอร์สองยิงแล้วเหรอ พี่เบอร์สองยิงตายไปแล้ว เหลือสามสิบคนแล้วทุกคน ช่วยกันยิงช่วยกันยิงไปกินข้าวกันดีกว่า หิวข้าวแล้ว
ไปตรงนั้น
ป้ายตรงไหนอ่ะ
ฉันสร้าง Hypercrate แล้ว
พบศัตรูแล้ว
ไม่เจอใครเลยเนี่ย จริงบอกเลยว่าไม่เจอใครเลยครับ วิ่งมาไกลมากก็ยังไม่เจอใครครับ พี่ยิงกันตรงไหนอ่ะ สวัสดีพี่เติ้ลครับผม เขายิงกันตรงไหนอ่ะทำไมผมวิ่งมาไม่เจอใครเลยเจอละโอ้โหเพียบเลยทีนี้ ตอนหนึ่ง อ้าวโดนลัดโดนลัดโดนลัดใครลัดอ่ะ ดาวสอง
Team Wipeout.
ดาวสาม อุ้ยดูลัด สี่ โอ้โหบอทมันลัด
Killing spree.
บอทมันลัดหมดเลยครับทุกคนไม่ทันได้ยิง ไม่ใช่ไม่ทันได้ยิงไม่ทันได้ซ้ำบอทบอทลัดหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เลิฟบางแสนสวัสดีพี่เติ้ล เพิ่งมาโรงเรียนสวัสดีครับเพิ่งมาโรงเรียนฮะเพิ่งมาโรงเรียนหรือเพิ่งกลับจากโรงเรียน
Killing spree.
เพิ่งมาโรงเรียนหรือเพิ่งกลับจากโรงเรียน
หนูชื่อ
บางแสนไง พี่ชื่อบางแสนไง
ขอของหน่อย
หนมปัง
Killing spree.
อ๋อขนมปังเหรอนึกว่าพี่บางแสน
ไปตรงนั้น
นั่นคนหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยมันวิ่งไปไหนอ่ะวิ่งเร็วมากเลย
กำลังยึดคลังแสง
วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
พี่จำหนูไม่ได้หรอ
จำได้พี่เป็นบางแสนไง สวัสดีพี่ครีมครับ
Killing spree.
กระสุนจะหมดอ่ะเหลือหกสิบ
มั่วอีกแล้ว
มั่วอีกแล้วไม่มั่วพี่บางแสนจำได้ทำไมจำไม่ได้พี่บางแสน เหลือสิบห้าตัวครับ
เปลี่ยนช่องใหม่
เปลี่ยนช่องใหม่ใครเปลี่ยนช่องอ่ะพี่ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมอยู่ช่องนี้นะ นี่คืออะไร
หมายถึง
หมายถึงอะไรพี่
หนู
อ๋อ
ขอของหน่อย
ขอของเลย ทำไมเพิ่งกลับอ่ะพี่ทำไมเพิ่งกลับอ่ะกลับช้าเหรอวันนี้ กลับช้าเหรอ ไหนหายไปไหนหมดเนี่ยหาไม่เจอเลย สวัสดีพี่ตังเมสวัสดีครับเฮ้ยเบอร์สี่โดนอ่ะ เบอร์สี่โดนละ
พี่จำหนูไม่ได้จริงดิ
จำได้พี่บางแสนไง ทำไมจำไม่ได้ ทำไมจะจำไม่ได้อ่ะ เอ๊ะมันหายไปไหนหมดล่ะ
โอ้ยเอยหนูชื่อหนมปังไงงง
เฮ้ยขนมปังไงงง อะไรขนมปังไงงงคืออะไรอ่ะ
Team Wipeout.
แตก เฮ้ยมันมีคนยิงกันครับผมทางนี้สองตัว ทางนี้มีคนยิงกันสองตัวครับอยู่ไหน อยู่ด้านล่างเขาเหรอ ซ้าย
หนูชื่อหนมปัง
พี่ชื่อขนมปังเหรอขวา หมดแล้วผมตรงนี้สองตัวหมดแล้ว
Killing spree.
พี่สมปังเหรอ
Team Wipeout.
เปิดตี้พี่สมปังเล่นไหม
หนูเปลี่ยนช่องใหม่
อ๋อพี่สมปังจะเล่นไหมอ่ะปิดช่องใหม่จะเล่นไหมอีกสักหนึ่งเกมก็ได้เล่นไหมถ้าไม่เล่นผมจะไปแล้ว
I don't plan on dying anytime soon.
แล้วแต่
เล่นไหมอ่ะเร็วๆ
พี่ตึงไปห้าสิบห้า
ที่ตรงไปห้าสิบห้ามามาอีกเกมนึงก็ได้มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
มามา
ใครวะนี่วะ สาธุ
เกมสุดท้ายแล้วมามีใครเล่นอีกไหมครับผมเกมสุดท้ายครับผมมีใครเล่นไหม มีใครจะเล่นไหม
พี่จำหนูได้ยัง
จำได้แล้วพี่จำได้แล้ว พี่เรือบางแสนไงทำไมผมจะจำไม่ได้ โอ้โหร้อยอันเลยเหรอชุดนี้ ร้อยอันจะเก็บไงวะร้อยอัน
เหรอ
เดี๋ยวรอรอคนสักหนึ่งนาที
จะมีคนเล่นไหมเนี่ย
เล่นด้วยมาดิพี่มามามามีคนบอกเล่นด้วยแล้วเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์แปดเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนะรอคนก่อนนะ ไปเอาน้ำไปกินน้ำแป๊บเดียวรอก่อนนะอย่าเพิ่งออกเลย
เฮ้ยไอ้ก้าวเล่น เปียะ ไอ้ก้าวเล่น ไม่เล่นกับไอ้ก้าว เปียะไม่กับไอ้ก้าวอยู่ คือใคร ไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ไอ้ก้าว ฮะไม่ใช่ไอ้ก้าว